ทำแล้วทำอยู่และก็ทำต่อ
ช่วง 8 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยประเทศเราได้ตกต่ำถดถอยไปมากขนาดไหนยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองมันก็ไม่มั่นคงด้วย เพราะฉะนั้นอย่าตะแบงพูดอยู่ได้ว่ามั่นคง
คือประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะแล้ว หลายคนอาจจะมองไม่เห็น ถ้าได้ผมอยู่ผมก็จะทำต่อให้ท่าน
พอกันทีครับ 8 ปีนี้เต็มที่ เยอะพอแล้วครับเยอะพอแล้วครับมากพอแล้วครับ
ถ้าเรายอมรับว่าผมทำมาได้มากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาหลายพรรคหลายปีได้หลายเท่าเลยซ้ำไป
ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมานี้ผู้นำของเราไม่ได้ออกไป สร้างตัวตนให้เราบนเวทีโลกเลยเราต้องคืนศักดิ์ศรีนี้ให้กับประเทศไทย
เรื่องบัตรสวัสดิการ plus เอาชื่อบัตรลงตัว วันนี้กำลังคิดอยู่เรื่องบัตรสวัสดิการ plus ถ้าเพิ่มสิทธิ์ถ้าเป็นไปได้จะเพิ่มสิทธิ์เดือนละ 1,000 บาท
พรรคเพื่อไทยเอานโยบายมานำเพื่อให้เราเติบโตมีเงินในกระเป๋าอย่างยั่งยืนไม่ต้องไปแบมือขอใครเขา สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่าน การต้อนรับอบอุ่นมากครับวันนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณแพทองธาร ที่ให้โอกาสผมเข้ามามีส่วนร่วม ในการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ วันนี้ ผมนายเศรษฐาทวีสิน ได้ก้าวเข้าสู่การเมืองอย่างเต็มตัว สลัดคราบนักธุรกิจ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในอำนาจของประชาชนไม่เอารัฐประหาร มั่นใจในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยพี่น้องครับ ช่วง 8 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่า ประเทศเราได้ตกต่ำถดถอยไปมากขนาดไหน นายกคนปัจจุบันพูดตลอดเวลาว่า เรามีความมั่นคง มั่นคงยังไงครับ มันไม่มั่นคงมันถ้าเกิดมันไม่มั่งคั่งมันก็ไม่มั่นคงสิครับ รายได้ถดถอยรายจ่ายเพิ่มขึ้นยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง ผมว่าอย่างนี้มันก็ไม่มั่งคั่งนะครับมันก็ไม่มั่นคงด้วย เพราะฉะนั้นอย่าตะแบงพูดอยู่ได้ว่ามั่นคงมันไม่มั่นคงครับผมว่าถึงเวลาแล้วครับวันนี้ พอกันทีครับ8 ปีนี้เต็มที่ เยอะพอแล้วครับเยอะพอแล้วครับมากพอแล้วครับ ท่านลองคิดดูสิครับ พ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุ ทำงานมาทั้งชีวิต เงินเก็บเท่าไหร่ ไม่พอใช้ ในบั้นปลายของชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ลูกหลาน ย้ายออกนอกประเทศ เพราะไม่มั่นคงในรัฐธรรมนูญปัจจุบันซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบสิทธิเสรีภาพ ที่ผ่านมาไม่เคยฟังเสียงประชาชน ยังบังคับให้มีการเกณฑ์ทหารแทนที่จะเป็นสมัครใจเกณฑ์ทหาร ผมเชื่อว่า เรื่องของความสิทธิเสรีภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย ใช้นโยบายนำมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยไทยรักไทย พรรคเพื่อประชาชน พร้อมด้วยบุคลากรผู้ทรงคุณภาพ ทั้งหมดนี้ คณะทำงานเศรษฐกิจ นำโดยดร.พรหมินทร์ และคณะทำงานที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เรากล้าบอกเรากล้าแสดงตัวไม่ต้องซ่อนครับ นโยบายที่จะคลอดออกมาแต่ละอันรับรองได้ว่าโดนใจปัจจุบันนี้ การเลือกตั้งจะมาแล้ว ถ้าเกิดว่า เรามาคิดว่า เราจะรับเงินใครแล้วต้องไปกาให้เขาเนี่ย ผมว่าก็รับไป นะครับแต่ส่วนจะกาไม่กาเนี่ยผมฝากอย่างนี้แล้วกันครับ นโยบายเป็นเรื่องสำคัญ พรรคเพื่อไทยเอานโยบายมานำเพื่อให้เราเติบโตมีเงินในกระเป๋าอย่างยั่งยืนไม่ต้องไปแบมือขอใครเขา คืนศักดิ์ศรีของความเป็นคนให้กับพวกเราครับ เรื่องราคาสินค้า คุณแพทองธารพูดไปแล้วนะครับผมขอย้ำอย่างนี้แล้วกันว่า ผลผลิตต่อไร่ปัจจุบันนี้เนี่ยของนาเนี่ยซึ่งพี่น้องส่วนมากเนี่ยก็ทำนาอยู่ รายได้สุทธิเข้ากระเป๋าเนี่ยต่อไร่เนี่ยประมาณแค่1,000 บาท ภายใน3 ปีภายใน4 ปีข้างหน้านี้ถ้าเราได้รับการมอบหมายเข้ามาให้เป็นรัฐบาล รายได้เราจะเพิ่มอย่างน้อย3 เท่าตัวครับ เราจะใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริมนะครับเพิ่มผลผลิตลดค่าใช้จ่าย ถ้าท่านลองไปดูนโยบายในอดีตของเรา30 บาทรักษาทุกโรค เป็นนโยบายที่เราใช้กันมากว่า 20 ปี เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศเป็นที่ชื่นชมขององค์การอนามัยโลกว่าเป็นนโยบายระดับโลก วันนี้ ผมเชื่อว่าท่านได้ฟังแล้ว คุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเรามีการอัดวิดีทัศน์ขึ้นมานะครับว่าเราจะมีการทำให้30 บาทยกระดับขึ้นมาสูงอีกท่านไม่ต้องไปคอยตั้งแต่ตี 4สามารถนัดได้วัคซีนพื้นฐานรับยาได้ที่ใกล้บ้านไม่ต้องคอยไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากินครับ เรื่องสุดท้ายครับอยากจะขอฝากไว้ครับ เรื่องของภูมิศาสตร์ ระหว่างประเทศ geopolitics เป็นเรื่องสำคัญครับ ในช่วง8 ปีที่ผ่านมานี้ผู้นำของเราไม่ได้ออกไป สร้างตัวตนให้เราบนเวทีโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การค้าแลกเปลี่ยนสินค้า แก้ไขปัญหาต่างๆแสดงจุดยืนของประเทศไทยในเวทีโลกเมื่อมีความจำเป็นต้องแสดงจุดยืนไม่ใช่แค่งดออกเสียง ไม่ใช่แค่ อยู่เฉยๆเราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนครับ ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็ก แต่เราก็มีความหยิ่งและมีศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยเราต้องคืนศักดิ์ศรีนี้ให้กับประเทศไทยโดยเลือกพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็ตามทีแต่ถ้ามาจากพรรคเพื่อไทยเรารับประกันได้ว่าศักดิ์ศรีจะถูกคืนมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ อีก2 เดือนเท่านั้นครับอีก2 เดือนเท่านั้นครับ อดใจครับ จะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ ถ้าเราไม่มีความพึงพอใจกับ8 ปีที่ผ่านมา4 ปีที่ผ่านมานี้เราต้องทำอะไร ครับเข้าคูหา กาเพื่อไทยทุกเบอร์ทั้ง5 เขตแลนด์สไลด์ทั่วทั้งแผ่นดินครับเอาเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกทีครับขอบคุณครับ